มื้อนี้เขาก็สิออกมาส่งไอ้พระพุทธรูปที่เฮาสร้างไว้เขาก็สิออกมามื้อนี้แหละแต่สิถึงยามใดบ่รู้ <laughs> มันอาจสิเป็นมีฝนมีหยังไปตามทางเขานั่นแหละ พุทธรูปแก้วหน้าตักหกสิบนิ้ว สำคัญแหละครับที่มีอยู่เดินต่อกันเฮาสิเอาไปไว้ศาลาธรรมสังเวช บ้านหลังสุดท้ายของความหมายของคำว่าคน คนตาย จักละ คนตายแล้วก็สิอ่านแต่ประวัติดีๆ เนาะ เห็นว่าพวกเจ้าว่าเคยมีอยู่บ่ประวัติชั่วๆเขาอ่านอยู่บ่ เออ นายศิลป์ คงโสภาอย่างนี้แหละ เออได้ทำคุณงามความดีไว้กับบ้านเมือง เออเป็นที่อะไรก็ว่าไปเด้ แต่ว่าที่ว่าไปขโมยไก่เขานี่คือบ่อ่านบ่ <laughs> เออไปลักของเขาไปกินเหล้าเมาอาละวาดอยู่ที่นั่นที่นี่บ่อ่านเนาะพวกเจ้าว่าบ่ อ่านเอาแต่แนวดีๆเด็กน้อยเกิดเมื่อวานนี่บ่ทันเฮ็ดหยังอยู่ตายก็ว่าดีโลด นั่นแหละ โลกมันบังธรรมคือความจริง นั่นแหละเป็นจังซั่นโลกบังธรรมความจำบังบังความจริง คนเฮามักตอแหลบ่ยอมรับความจริงดอก มักย่องเห็นบ่พวกเจ้าว่า จังซั่น นั่นแหละบ้านหลังสุดท้ายเฮาสิเอาไว้หั่นแหละ ของความหมายของว่าคนตาย แล้วก็สิอ่านประวัติดีๆเป็นถ้าเป็นข้าราชการบ่อุ้ยอ่านบักยาวเลยเออคดโกงข่มเหงประชาชนบ่อ่านเด้เนาะเออ หลอกลวง จังซั่นบ่อ่าน เออบ่อุ้ยเป็นที่น่าเสียดายอะไรท่านได้ทำคุณงามความดีเอาไว้เออสาระนะสาระนูปโภคว่าไป เออ ตอนว่าไปจับเขาแม้นเขาไม่มีความผิดก็หาความผิดยัดให้เขาบ่มีบ่อ่านเนาะ นั่นว่าพวกเจ้าว่า พวกตำรวจพวกนั้นแหละ ใส่ละจานบมาบ่ เฮ็ดนำเขาอยู่บ่หรือเฮ็ดกว่าเขาบ่ <laughs> จังซั่นแหละ เอาเวลาราชการไปทำประโยชน์ส่วนตัวบ่อ่าน นั่นว่าพวกเจ้าว่า บ่อ่านดีมีแต่แนวดีๆนั่นแหละ เป็นจังซั่นมักย่องหลอกลวงกันเอง ผู้ใดที่ ทุกคนที่ ที่โอนเงินเข้ามาก็ตามให้ทุกคนนะ ตั้งใจอุทิศบุญเพื่อให้ถึงมารดาบิดา ญาติทั้งหมดเจ้ากรรมนายเวรตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณนั่นนะว่าร่วมไปโหลดทั้งสั้นโหลด <coughs> สำหรับการสร้างพุทธปฏิมากรเป็นองค์แทน เรียกว่าพระธาตุ ธาตุแต่ว่าบ่ให้เฮาบ่ให้พระธาตุบังพระธรรมดอก พระพุทธเจ้าก็แสดง เพิ่นอาศัยการแสดงธรรมก็อาศัยรูปร่างกายนั่นแหละเฮาก็เลย สร้างรูปเหมือน บ่มีผู้ใดเคยเห็นดอก เห็นแต่ภายในภายในของไผของมันนั่นแหละ บ่มีไผเคยเห็นแต่ว่าเฮาก็สร้างเป็นตัวแทนยกขึ้นมาให้เป็นรูปเหมือน อาศัยว่านี่คนผู้นี้บุคคลผู้นี้ ได้นำความจริงของโลกได้นำความจริง ของจิตใจของคนออกมาเผยแผ่แสดงแนวทางให้ฮู้ทุกข์ ให้ฮู้สาเหตุทุกข์ให้ฮู้หนทางดับทุกข์และทุกข์ดับไป ก็เลยว่าอย่าเอาพระธาตุบังพระธรรม มันก็มีเป็นธรรมดา ธรรมดาแหละ <coughs> คือเฮาอาศัยร่างกายทำความดีหรือความเลวแหละก็เป็นจังซั่น ส่วนความจริงมันอยู่ในใจเฮานั่นแหละความจริงมัน แค่ว่าอาศัยรูปร่างกายอันนี้อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายอันนี้ ใจได้เป็นผู้พาเหตุ ใจความอยากตัณหาอุปทาน เป็นผู้พาเหตุความเห็นแก่ตัวเป็นผู้ฆ่ารังแกข่มเหง เป็นผู้พาลัก นั่นแหละ ความรู้สึกเฮานั่นแหละคือใจ <coughs> ถ้าเหตุจังซั่น สำหรับคนที่โอนเงินเข้ามาจังซี่ก็ตั้งใจอุทิศบุญให้ บิดามารดาญาติข้าพเจ้าทั้งหมดนึกเอาในใจจดเอาไว้เด้อ บิดามารดาญาติของข้าพเจ้าทั้งหมดตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกหมู่เหล่าบรรดามี อุทิศไปจังสี่พ่อบ่ต้องแลกของอย่าแลกของ มันฟังธรรมบ่รู้เรื่อง มันค่ากังวลหวังผลในทานมีจิตผูกพันในทานเออคำว่าหวังผลในทานคือพวกเจ้าเคยทำมาแหละเบิดอยู่ในนี่ ล้านล้านเปอร์เซ็นต์บวกอีกเท่าใดล้านก็ถือเบิดอยู่นี่ เวลาไปทานอีหยังเข้ามาขอโลดถูกหวยรวยเบอร์โลดลอตเตอรี่โลดย่านตะบ่รวยย่านตะบ่มีย่านตะบ่ดีย่านตะบ่เป็นขอนั่นขอนี่ ขอเกินค่าเจ้าของได้แสนนึงก็สร้างมันไผสิ แสนนึงหรือล้านนึงก็ตามขอยิ่งกว่านั้นเป็นเท่าใดเท่า เออหังมีหลายหังขอหลาย เออพวกมีน้อยก็ขอหลายพวกมีหลายก็ขอหลาย แม่นว่าพวกเจ้าว่า มีจักคนอยู่บ่บ่เคยไปทำบุญแลกของ ทำทานแลกของเนาะมันมีจักคนได้อยู่นี่ มันมี มันต้องยอมรับความจริงเด้อตะกี้กูเป็นจังซั่นอีหลีก็เลยบ่ได้เข้าใจทางธรรมะเพราะว่าหยังมันปิดบังปัญญา มันปิดบังความรู้ จริงที่เฮาสิพึงได้รับอานิสงส์จาก การไปให้ทาน บุญจริงๆแล้วคือความสงบเย็นบุญนี่มันเกิดจากผู้ให้บ่ได้แม่นผู้รับเด้ ฟังดีๆนี่พระสงฆ์ เป็นผู้รับแต่ว่าเขาบ่ได้เอาความสงบให้พวกเจ้าพวกเจ้าต้องเฮ็ดเอาเองเข้าใจว่า ต่างตรงอานิสงส์บัดนี้แต่ว่าพวกเจ้านั่นน่ะ หวังผลในทานมีจิตผูกพันในทานเลยบ่ยอมน้อมเข้าไปรับฟังเอาอริยสัจเอาปฏิจจสมุปบาท เหตุปัจจัยแห่งความเกิดเหตุปัจจัยแห่งความดับ บ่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 ฟัง มันค่าตั้งแต่อธิษฐานขอเห็นบ่แต่อธิษฐานก็แปลบ่เป็นอยู่อธิษฐานแปลว่าตั้งใจมุ่งมั่นสู่จุดหมายที่ปรารถนาคือตั้งความหวังไว้มีพระนิพพานเป็นต้นเป็นที่สุดพร้อม จังซี่บ่ว่าเอาเนี่ยสาธุเด้อผู้ขาถูกลอตเตอรี่ เห็นบ่ล่ะ แจ็คพอตผุนนี้มันบ่เอาได้ซ้ำรางวัลที่หนึ่งใบเดียวมันบ่เอา เรื่องสั้นเออ แล้วก็ให้ หยังด่า ร่ำรวยแล้ว แล้วก็ให้ขอให้ลูกให้หลาน มีอายุยืนพร้อมแคล้วคลาดปลอดภัยพร้อม ได้เป็นเจ้าเป็นนายพร้อมขอให้เจ้าของอายุยืนพร้อม ขอไปเป็นเทวดาพร้อม แล้วก็ขอไว้เพื่อตายจากเทวดาแล้วยังสิเกิดมาเป็นคนพร้อม เออแล้วก็เกิดเป็นมหาเศรษฐีเจ้าฟ้าจักรพรรดิผู้นี้บ่ธรรมดาเด้ นั่นแหละปิดบังปัญญาเบิดเลย ปิดบังความจริงพึ่งสิได้รับเพราะว่ามันค่าเฮ็ดแต่จังสั่น เออไปหม่องใดหม่องใดก็พาว่าแต่จังสั่นเออนั่นแหละเป็นจังสั่น แต่ละคน <coughs> การให้ทานเป็นการสละออกโดยความเห็นแก่ตัวให้โดยบ่ต้องเป็นเจ้าของได้บ่ เออ คือจังหลายๆคนมาซอยอาจารย์เฮ็ดศาลามาซอยข่อยเฮ็ดหยังข่อยบ่อยากได้หยังแม่นบ่ล่ะ มาซอยอาจารย์เฮ็ดนั่นมาซอยอาจารย์เฮ็ดนี่ บ่ต้องซอยดอกซอยเจ้าของโลดเข้าใจบ่ล่ะนี่คือความบ่เข้าใจ เออเฮาทานปั๊บเนี่ยขอผล ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีนี่โลดที่ข้าพเจ้ากระทำมาแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันณขณะนี้นี่ จงถึงแด่ขอผลทานขอผล ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีที่ข้าพเจ้ากระทำมาแล้วตั้งแต่อดีตตอนต้นจนถึงปัจจุบันณขณะนี้โลด จงถึงแด่มารดาบิดาของข้าพเจ้าญาติข้าพเจ้า เจ้ากรรมนายเวรข้าพเจ้าตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกหมู่เหล่าบรรดามีเว้าทั้งซี่แล้วก็บ่ต้องไปขอให้มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้ร่ำให้ได้รวยถูกหวยรวยเบอร์ให้อายุยืน อายุยืนมันสิมีมาตรฐานใด บ่ฟังคำสอนพุทธเจ้าบ่เออ การเกิดคือการเริ่มตายการพบคือการเริ่มจาก คนเกิดมาเท่าไรตายเท่านั้นนี่มันบ่เข้าใจเห็นบ่ล่ะ อายุวันะเนี่ยมันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยในการรักษาเจ้าของเอง สุขะพละ พวกว่าเฮาสิมีอายุวันะมีสุขะ มีความสุข ในขณะที่มีชีวิตอยู่แล้วก็มีกำลังในการสร้างความดีนี่พละ นี่มันเป็นจังซี่มันบ่ได้แปลว่าอายุยืนเด้ เออ เก้าสิบ อยากร้อยบ่แห้งเลยผู้ขาอายุยืนเด้อว่าซั่นจักสิยืนไปฮอดไสอีก เออถ้ายังบ่ทันได้เข้าใจว่าถ้ายังบ่ทันเห็นอริยสัจสี่มันมีชีวิตอยู่ต่อไปมันก็สิสร้างบาป จักบ่ล่ะจิตใจนั่นล่ะสร้าง ความคิดความอยากได้นั่นแหละความอิจฉาริษยาความโลภความโกรธความโมโหโทโสใส่ร้ายป้ายสีนั่นชิงแย่งชิงดีผู้นั้นผู้นี้ไปเนาะมันสิสร้างบาป ฝังเข้าไปในจิตใจอยู่เลยบ่ได้เห็นความจริงอันประเสริฐความจริงที่ร่างกายเจ้าของเฒ่างอกๆอยู่นี่แหมความจริงป่วยนี่แหม เออความจริงปวดหัวความจริงแล่นเข้าโรงพยาบาลนี่แหม เออความจริงก็ละสิตายนี่แหมบ่มันบ่ได้เห็นเด้ เออให้อายุยืนเด้อว่าซั่น เออก็เลยว่าเออไปตายซะ ถ้าอยู่ต่อไปมันสิบาปหลายกว่าเก่า ไปใส่กรรมเวรอัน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 เฮ็ดมามันเบิดซะก่อนจึงขึ้นมาฟังธรรมะใหม่ จักยามใดได้ล่ะเนาะแม่นบ่ล่ะเออเป็นจังซั่นแหละสิยืนไปไสสิร้อยปีล่ะ แม่นบ่ล่ะพวกเจ้าว่า นั่นแหละมันบ่มีผู้ใดมากล้าเว้าความจริงแบบนี้ให้ฟัง เออมีแต่ว่าเอออายุยืนได้ย้ายเด้อว่าซั่นมันสิไปยืนฮอดไสเดี๋ยวนี้เออสิพอตายแล้วเนาะแม่นยืนไปก็สร้างทเวรกรรมไปสร้างภพสร้างชาติไปเรื่อยเด้ เป็นจังซั่นล่ะอันว่ายายนวล อยากอายุยืนอยู่บ่ เป็นจังซั่นล่ะสิยืนไปหยัง ถ้าบ่เข้าใจหยัง ถ้าเข้าใจธรรมแล้วถึงธรรมะแล้วถึงความจริงแล้วเห็นความจริงแล้ว มันสิอยู่ซื่อๆมันสิบ่ปรารถนาหยัง นั่นแหละต้องพาฟังธรรมะพระป่าป่าเถื่อนพร้อมเว้าความจริงเว้าดิบๆบ่ได้ไปสนใจ บ่ได้เกรงกิเลสตัณหาไผ เออบ่ได้ย้านพวกเจ้าอันสั่งข่อยดอกข่อยบ่ได้ย้านพวกเจ้าว่านั่นนี่ดอกย้านโง่จักบ่ล่ะเกิดมาพบพ้อพระพุทธศาสนาแล้วมาหนมาเห็นหนทางการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตของผู้รู้แล้วนี่แหม สิเสียโอกาสถิ่มโอกาสมันไปไส คือบ่มาฝึกหัดปฏิบัติเอาเพิ่นสอนอยู่ตรงๆอยู่ เออพุทธเจ้าเด้บ่แม่นผู้อื่นจักว่าล่ะแต่ว่าสงฆ์สาวกผู้นำธรรมของเพิ่นมาเออสังเกตเอาเพิ่นสิสอนอริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาทอนิจจังทุกขังอนัตตา เพิ่นสิสอนไปเรื่องนี้เพิ่นสิบ่ได้สอนให้ไปว่าขอเอานั่นเด้อขอเอานี่เด้อเพิ่นบ่สอนแนวนี้ เออมีแต่เฮาให้เฮานั่นเตรียมตัวตายแล้วก็สอนหลัก แห่งการพ้นทุกข์แท้คืออานาปานสตินี่สาวกพุทธเจ้าเออนอกนั้นบ่แม่นเด้อ นอกนั้นบ่แม่น ไปหาปลุกเสกเลขยันต์กระตุดของขลัง เอออาบน้ำมูกน้ำมนต์น้ำมันมันสิมันสิพ้นมาแต่ทางใดเด้อนี่เนาะเออหอยอยู่ในน้ำปลาอยู่ในน้ำปูอยู่ในน้ำมันก็ไปสวรรค์ไปนิพพานเบิดตัว ภาษาคนหยังโดนๆทั้งไปอาบแม่นบ่ล่ะนี่แหละ เฮาถูกปิดบังตัวเอง ธรรมะต้องเปิดเผยปิดบังมันเศร้าหมองบ่รู้ความจริงเปิดธรรมที่ถูกปิด เปิดความจริงที่พวกเฮาปิดบังตัวเองมานาน ความไม่รู้เรียกว่าอวิชชาเป็นปัจจัยมันเกิดสังขารความบ่รู้ของเฮาเอิ้นว่าอวิชชา เออ เป็นปัจจัยมันเกิดสังขารคือความคิด คิดเรื่องบุญแต่ว่าบ่ได้เข้าถึงบุญคิดเรื่องบุญแต่ว่าเอาไปแลกบาป คิดเรื่องทานก็เอาไปเพิ่มทุกข์ทานแล้วขอนั่นเองเมื่อขอแล้วก็หวังผลในทานมีจิตผูกพันในทาน ขอนั่นขอนี่ไหลไปเรื่อยเลยบ่รู้จัก แล้วเป็นเจ้าของทานพร้อมเออ มากำหนดให้เพิ่นใส่พร้อมมันยังเป็นเจ้าของอยู่ได้นั่นน่ะ ซอยค่าน้ำค่าไฟอาจารย์ก่อนนั่นเอ้ากูก็ซื้อแนวอื่นบ่ได้แล้ว เนาะก็จังซั่นตัวซื้อกระเบื้องก็บ่ได้เพราะว่าว่าแต่ใส่ค่าน้ำค่าไฟเป็นจังซั่นตัว นั่นแหละมันก็เลยบ่ได้เข้าใจว่าจาคะนี่จาคะจาโคปฏินิสโคมุตติอนารโยนี่ทานทั้งหลายนี่สามารถเข้าถึงความบริสุทธิ์ได้ จาคะจาโคนี่ สามารถเข้าถึงความบริสุทธิ์ได้ด้วยการไม่หวัง รู้จักบ่ล่ะบ่หวังผลในทานบ่มีจิตผูกพันคำว่าจิตผูกพันคือคิดลำลีลำไรนั่นแหละ เออเพิ่นสิใส่ให้กูบ่นอเพิ่นจะเอาไปใส่ค่านั้นค่านี้บ่นอเอาไปซื้อนั่นตามที่เจ้าของตั้งไว้บ่นอนี่เป็นเจ้าของรู้จักบ่ นี่แหละหวังผลในทาน หวังหมั่งใดรวยอายุยืน เออแล้วก็บ่แม่นเอาผู้เดียวอีก ไหลเข้าไปในอัตตาตัวตนคือ ลูกหลานก็อยากให้รวยลูกหลานก็อยากให้มีอายุยืนลูกหลานก็อยากให้เป็นเจ้าเป็นนายบังคับคนเบิดเนี่ยเป็นจังซั่น นะ มันบ่แม่นแค่เท่านั้นเหลนพร้อมวางอนาคตไว้พร้อม ปันให้ปันหน้าไว้พร้อมปัดทรัพย์สมบัติโอ้อีลุงตุงนั่งเลยบ่ได้บ่รู้จักหยัง นั่นแหละมันเลยบ่เข้าถึงคำว่าหวังผลใน มันเลยบ่ได้เข้าถึงว่าทานเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงความดับทุกข์ได้พ้นทุกข์ได้วิมุตติได้เข้าใจบ่ล่ะ จาคะจาโคปฏินิสโคมุตติมุตตินี่นะเข้าถึงแห่งหนทางแห่งความบริสุทธิ์ได้อนารโยเป็นผู้ไปดีแล้วเนี่ยเป็นผู้ถึงคำว่าวิมุตตินี่นะ นี่แหละพวกเข้าจังว่าบ่นั้น ว่างในหน้าโทรศัพท์ก็เลยมันสำคัญหยังกระดอปานนั้นเด้อข้าวเดียวนึงก็เลยมันล่มจากว่า ภาษาอันซ้ำเงินแสนล้านมันบ่ได้เป็นตาสะอ่อนเด้ นั่นแหละ ทางว่าแต่ละคนเฮานั่นน่ะฟังดีๆเด้อ ให้พวกเฮานั่นอย่าไปหวังผลในทานอย่าไปมีจิตผูกพันในทานมันขาดปัญญา แต่มันขาดปัญญาแล้วมันสิบ่เข้าถึงอริยสัจถ้าผู้ใดเข้าถึงอริยสัจแล้วอย่างน้อยอย่างต่ำก็บ่เกินเจ็ดศาสตร์ถ้าบ่เข้าถึงอริยสัจหมายถึง ปฏิหมายถึง ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนั่นแหละเฮาสิบ่เห็นหนทางดับทุกข์ของเจ้าของ จักบ่ล่ะบ่เห็นเด้ เฮ็ดไปจักเฮ็ดไปอีหยังเฮ็ดไปเกิด จังซั่นแหละถ้ามันได้สติมันได้ปัญญาแล้วมันก็รู้จักวิธีว่าระงับดับความคิดหยุดคิดหยุดเกิดมันเป็นจังไดเพิ่นก็มีวิธีให้เฮาอยู่อานาปานสตินั่นแหละ ก็หาวิธี เรียกว่าเป็นผู้มีจิตเป็นหนึ่งให้ได้ ก็โดยอาศัยลมหายใจรู้ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธนี่รู้ทำจิตเป็นหนึ่งอารมณ์เป็นหนึ่งแล้วเฮาสิเห็นเวลาความคิดของเฮามันไปสร้างเรื่องนั้นสร้างเรื่องนี้ปรุงแต่งเรื่องนั้นปรุงแต่งเรื่องนี้ แล้วเฮาสิเข้าใจมันอ๋อคนเฮามันเป็นทุกข์เพราะว่าความคิดเฮ็ดจังใดเฮาสิหยุดคิดได้ ก็เลยพยายามที่สิประคอง ให้เจ้าของเองอยู่ในลมหายใจแล้วมันก็หดสั้นเข้าในความคิดนั่นแหละเขาว่าอวิชชาเป็นปัจจัยบังเกิดสังขารสังขารคือความคิดนั่นแหละ สุขกับความคิดทุกข์กับความคิดบัดนี้เฮ็ดจังใดสิบ่สุขบ่ทุกข์เลยเนี่ย ความคิดทั้งหลายสร้างอารมณ์อารมณ์ทั้งหลายคือภพเนี่ยเห็นบ่ อวิชชาเป็นปัจจัยบังเกิดสังขารความรู้คิดเรื่องต่างๆนานาสารพัดล้วนแล้วแต่เข้าใจผิดคิดว่าไม่ใช่ถูก เอออะไร บัดนี้สังขารก็จึงเป็นปัจจัยบังเกิดวิญญาณความคิดทั้งหลายเหตุให้เกิดความรู้สึกวิญญาณคือความรู้สึกเด้อ วิญญาณวิญญาณตาพอใจไม่พอใจทางตากับรูปร่างลักษณะท่าทางบุคคลสัตว์สิ่งของวิญญาณทางหูก็คือกันเสียง เออรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเกิดอารมณ์ความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกน่ะเป็นภพ เรียกว่าภพ เป็นจังซั่น <coughs> ถ้าเว้าบาลีพวกเจ้าสิบ่เข้าใจ เว้าในภาษาที่เฮาเข้าใจกันได้ ความรู้สึกทุกคนมีความโมโหได้ทุกคนมีดีใจได้ นั่นแหละนั่นแหละตัวภพภพตอนดีใจภพตอนโมโหนั่นแหละเป็นจังซั่น <coughs> ไม่ให้เข้าใจ เออ บ่ต้องเว้าไปหลายบัดนี้โอ้มึงเป็นจังซี่ถ้าเฮาเข้าใจแล้วความคิดทั้งหลายคือสังขารสังขารคือความคิด ความคิดทั้งหลายปรุงแต่งออกไปย่อมเกิดอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจบ่พอใจอันนี้เป็นภพ อ๋อมันเป็นภพมันสร้างแบบนี้เนาะเนี่ยรู้แล้วกูสิหยุดภพด้วยการเข้ามาอยู่กับลมหายใจให้ได้ก็ดึงกันไปดึงกันมาดึงกันมาดึงกันไปเฮ็ดเรื่อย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 ไปมันก็อยู่ของมันเองแต่กี้เฮามีแต่ปล่อยกับปล่อยด้วยความเคยชิน ตั้งแต่ตื่นขึ้นจนเฒ่านอนหลับ บ่เคยเอาความรู้สึกนึกคิดอยู่กับเจ้าของมีแต่เอาความรู้สึก ความรู้สึกพอใจไม่พอใจโกรธเกลียดไปอยู่นำบุคคลอื่นสัตว์อื่นสิ่งของอื่น บุคคลที่รักบุคคลที่เกลียดนะไหล ไปบ่เคยอยู่นำตัวเองเด้ นั่นแหละจังว่าแต่ละคนแต่ละคนหาวิธี ถ้าบ่น้อมจิตฟังจริงๆบ่ได้เลยแนวมื้อนี้น้อมฟังคิดพิจารณาจริงๆโลด นะครับความคิดทั้งหลายพอใจมั่งก็เป็นภพ ไม่พอใจมั่งก็เป็นภพ เอออย่าลืมว่าภพเนี่ยมันอยู่นำเฮาเลยในขณะที่คิดเด้ นี่แหละภพความรู้สึกที่เกิดขึ้นไปกับความคิดความคิดนั่นน่ะมันสิมีภาพจำพร้อมนะว่าเฮาไปนึกถึงบุคคลที่เกลียดมันสิมีรูปร่างหน้าตาท่าทางคำเว้าคำจาความทรงจำในความรู้สึกปรุงต่อเข้าไปอีกศูนย์ใส่กันอีก ขนาดนอนอยู่เฮือนก็ยังศูนย์เด้พุ่นผิดกันไปสิบปีคิดไปยังไดเป็นโลดโมโหขึ้นโลดอุ้ยใครกูจังสั่นซะตะกี้ว่าเด้ เนี่ยนี่แหละคือ ทุกคนรู้ความรู้สึกนี้ได้ทุกคนผ่านความจำตัวนี้ได้ก็แล้วกันนะ เฮ็ดจังใดเฮาสิบ่เกิดนี่แหละจังว่าถ้าอยู่ในลมหายใจเนียนๆแน่หนึ่งเป็นหนึ่งได้ นั่นแหละมันก็คอยหดสั่นเข้าหดสั่นเข้าเอาไปมามันสิเข้าสู่เข้าตัวจิตจริงๆของมันดอก เออ จิต มันอยู่ว่างๆของมันความคิดเป็น เป็นอาการแสดงของจิตและอารมณ์ความรู้สึกเขามารับรู้นะจังว่ามันคิดไปคิดไปนะนั่นแหละคืออาการของจิตจิตที่จริงมันว่างๆเออบ่มีโตบ่มีตนแต่ว่ามันไปซ่อนหรือว่ามันไปแนบไปเนียนอยู่กับวัตถุ บุคคลสัตว์สิ่งของอันเนื่องจากรูป ใจว่าอันเนื่องจากรูปรูปกายรูปร่างลักษณะตาทางบุคคลสัตว์สิ่งของนี่แหละเออเนี่ยบาดนี้ เรียกว่ารูปราคะมีความยินดีพอใจในรูปร่างลักษณะท่าทางบุคคลสัตว์สิ่งของอันเนื่องจากรูปเหตุให้เฮาคิดเยื่อใยอะไรเข้าไปเป็นอรูปราคะเรียกว่าอารมณ์อันเนื่องจากรูปเหตุจังใดเฮาสิหยุดทั้งรูปทั้งอารมณ์นี้ได้จึงเข้ามาสู่ลมหายใจ นี่เราฟังหลักการมันไว้ดีๆเราไปเฮ็ดเบิ่งผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นฮู้ นะ คิดเอาบ่ทันฮู้จักบ่แต่แต่เฮ็ดไปเฮ็ดไปมันสิรู้เอง แต่แต่แต่ละคนแต่ละคนอยากให้มาเอาหม่องนี้ต่างหากไปเป็นเครื่องอยู่ของเจ้าของเอง เออวิหารธรรมของเจ้าของเองคือลมหายใจนั่นแหละเอออันอื่นๆมันมีอยู่เฮาบ่เว้าไปมันมัน มันเนิ่นช้าอันอื่นๆน่ะกรรมฐานสี่สิบแต่ว่าอานาปานสตินี่เป็นหนึ่งเป็นหนทางถึงความบริสุทธิ์ได้เร็ว อ่ะนี่แหละจังว่าเอสามโควิสุทธิยาอานาปานสติตังนี่เนี่ยคำเว้าพระพุทธเจ้าเด้อันนี้แม่นเฮาเว้าเอาเองเด้ เออหนทางแห่งความบริสุทธิ์ที่เร็วลัดสั้นที่สุดคืออานาปานสติเป็นผู้มีสติรู้อยู่ กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะภพนั้นก็กระดับไปของมันตัวแต่เฮาอยู่ได้จริงๆแล้วนั่นเข้าใจว่าล่ะ อันนอกนั้นก็เป็นเครื่องอุปกรณ์ประกอบดอกอย่างเช่นการการให้ทานจังซี่ ทานก็ให้เพื่อให้เห็น ความขาดออกจากการเป็นเจ้าของขาดออกจากความเป็นตัวตนแล้วเอิ้นว่าเจ้าของเจ้าของคือตัวตน เออทาน เออบัดนี้มันสิอะไรมันสิแลกหยังบ่แน่มันยังเป็นตัวตนอยู่นี่เราเอิ้นทาน แต่ว่าการเข้าสู่ภาวนา เออมันสิไล่เข้ามาเพื่อให้ขาดตัวตนอีกอันนึงแล้วก็สิเห็นชัด เห็นชัดขึ้นมันจะเอาทานมาเทียบได้ตะกี้กูมีแต่ขอกับขอกูคือบ่รู้จักแนวนี้เด้เนี่ยมันจะไหลเข้ามาแบบนี้ เป็นธรรมดาร่างกายนี้อาศัยวัตถุธาตุเป็นเครื่องอยู่ร่างกายนี้อาศัยอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ตลอดทั้งที่อยู่อาศัย อันอื่นๆเป็นแค่บันไดเป็นเครื่องประกอบเหยียบย่างเข้าสู่ความว่างเป็นสุญญตา เข้าถึงที่สุดคือความว่าง ทานก็ให้มีเป็นธรรมดาแต่ว่าอย่าแลกของเออ ศีลก็ให้มีเป็นธรรมดาเป็นบางครั้งบางเวลาก็ยังดี เออแล้วก็คนที่ฝึกหัดปฏิบัติธรรมถ้ามีความศรัทธาเชื่อถืออยู่แล้วก็บ่ต้องไปกังวลดอกเรื่องศีลมันเจ้าสิเฮ็ดผิดเฮ็ดบาปหยังมามากก็ตามเวลาใดขณะใดที่เข้าสู่ลมหายใจใด มันบ่คิดเรื่องใดอีกนั่นแหละศีลก็เกิดขึ้นในขณะนั้นแหละนี่แหละจังว่ามันมันรวมทั้งเบิดเลยเด้อานาปานสตินี่ รวมเบิดเลยทานเนกขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาจนถึงอุเบกขาก็อยู่ในลมหายใจนี่บารมีสิบเต็มอยู่ในนี่อยู่ในลมหายใจนี่ เออเฮารู้ลมเข้ารู้ลมออกเนียนแน่หนึ่งเป็นหนึ่งเดียวกันได้นี่นะ รวมครบเบิดล่ะเออนั่นแหละ แล้วที่พาเฮ็ดพาสร้างเพื่อสิให้เห็นตัวเอง ที่พาเฮ็ดนี่ข้อยบ่ได้อยากได้เด้จักสิเอาไปหยังเด้บุญข้อยก็บ่เอาเด้จักสิเอาไปหยังก็บ่ได้เอาบุญไปเกิดอีกเด้เออนั่นแหละ จังพาเฮ็ดถ้าพวกเจ้าทานมาแล้วปุ๊บมันยังหวังหยังอยู่บ่เนี่ยฟังคำอันนี้ฟังคำที่เพิ่นแนะนำให้นี่เอาไปเปรียบเทียบเจ้าของบัดนี้มันยังหวังหยังมันอยากได้หยังมันอยากเป็นหยัง เนี่ย เนี่ยทานเพิ่นพาเฮ็ด สร้างพระพุทธรูปเป็นหยังคือสร้างก็สร้างว่าเพื่อสิระลึกนึกถึงบุคคลอันประเสริฐสูงสุด ในจักรวาลนี้เออประเสริฐสูงสุดผู้เพิ่นไปค้นพบพ้อด้วยตัวเองคือพระพุทธเจ้าเฮานี่นะ เออพระศาสดานี่นะเป็นบุคคลผู้เดิน เป็นบุคคลที่พวกเฮาควรกระทำตามเดินตามนี่นะเลยเอามาไว้คือกันล่ะกับเฮาสร้างหรือเฮาเอารูปพ่อรูปแม่เฮาไปใส่กรอบไปก็ไหว้นั่นน่ะเอออันนี้เป็นพ่อแม่ของจักรวาลซ้ำพ่อแม่ของภพซ้ำพ่อแม่ของภพทั้งสามผมมันเป็นธรรมดาเด้ เป็นเบิดเลยหนึ่งเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งครูอาจารย์ทั้งเป็นเบิดทั้งอย่างเป็นหอดหมู่หอดพวกล่ะธรรมดาเป็นมิตรทุกอย่างเลยรวมอยู่ในผู้เดียวนั่น เฮาก็เลยสร้างรูปเคารพ แต่เฮาบ่ได้เอาพระธาตุบังพระธรรมเด้บุคคลผู้นี้นำความจริงของโลกออกมา เพื่อสิ ให้ทุกคนพวกเฮานี่พ้นออกจากทุกข์ได้คือเพิ่นจังซี่นะ ก็เลยสร้างพระพุทธเฮาก็บ่ได้สร้างพร่ำเพรื่อดอก นานๆจึงมีทีนึง เออก็มีอยู่จังซั่นแหละที่อยู่อาศัยก็เป็นที่รองรับบุคคล ที่อยู่อาศัยอาหารก็อาศัยจากบุคคลที่เขามาล่ะเออนั่นแหละแต่ว่าถึงพาเฮ็ดไปนำเรื่อยๆเรื่อยๆ เฮ็ดนี่เฮ็ดให้พวกเจ้าเห็นเจ้าของเด้เข้าใจว่าล่ะเห็นเจ้าของหรือยังท่านล่ะยังยึดหยังอยู่นั่นน่ะนั่นล่ะเจ้าของ เออยังยึดหยังยังติดหยัง นั่นแหละตัวเองนั่นแหละตัวตนนั่นแหละตัวสิไปเกิดอยู่เรื่อยๆคือความรู้สึกตัวนั้นร่างกายบ่ได้รู้เรื่องเด้อ มีแต่เฒ่าไปเรื่อย ร่างกายบ่ฮู้จักบาปบ่ฮู้จักบุญเด้เออ ใจเฮาต่างหาก ความทรงจำทั้งหลายต่างหากเด้เป็นตัวบาปตัวตัวบุญที่พวกเฮาเฮ็ดไป แต่ว่าเฮาสิยึดในบาปยึดในบุญบ่นี่ล่ะนี่จังนี่แหละจังว่าแต่ละคน ให้เข้าถึงตัวเองว่างขาดจากตัวเอง จังว่าจะเฮ็ดไปเถอะมื้อนี้เขา เขาเอิ้นว่าบุญหยัง โดยทั่วไปนิยมภาคอีสานเฮาข้าวสากบ่หรือประดับดิน ข้าวสากบ่ เออ นะจังว่าเฮาบ่พาเฮ็ดแนวนั้นดอก เออ นำอาหารดีๆโลด อันใดเจ้าของอยากนั่นแหละมาถวายเพิ่นจักบ่อันใดที่เจ้าของอยากอันใดที่เจ้าของแซ่บอันใดที่เจ้าของว่าดีนั่นน่ะเออมานำถวายแล้วกำหนดไว้ในใจว่าสิอุทิศผลทานนี่ให้ไผแน่ก็ตั้งใจไว้ตั้งเมื่อวานนั่นแหละไผก็ดีแน่มันก็ไปตามนั่นแหละมันก็ไปตามที่เฮาตั้งใจไว้แต่ของตกสู่มือมือสงฆ์แล้วปึ๊บมันก็ไปของมันเองดอก บ่ต้องไปขอหยัง เออยังขอยังยังอดบ่ได้อีหลีล่ะให้เป็นปัจจัยสู่พระนิพพานในชาติปัจจุบันเด้ออดบ่ได้อันนี้อยากว่าล่ะโอ้มันคันปาก มันมันลึงเนาะ เออขอบุญนี้จงเป็นปัจจัยผู้ขาจงถึงซึ่งพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิดบ่ต้องไปหาว่าจะไปหาภาษีดอกสอนอันเดียวกันนี่ภาษีก็เลย อืมสีอริยะน่ะเป็นได้เดี๋ยวนี้จักบ่ สีหมายถึงศีลบุคคลผู้มีศีลบริสุทธิ์แล้วขึ้นชื่อว่าเป็นอริยะเมตไตรคือมีเมตตาหาประมาณได้ในโลกทั้งสามกามโลกรูปโลกอรูปโลกนี่ นั่นแหละภาษีอริยะเฮาก็ถึงแล้วเอออิหยังที่สมบูรณ์พูนสุขอิหยังที่สมบูรณ์แบบเท่ากับศาสนาของพระโคดมรู้จักบ่โคดมแปลว่าหยัง แปลว่าสมบูรณ์เด้สมบูรณ์แล้วโคตมะนี่แหมเป็นผู้อุดมแล้วอุดมสมบูรณ์ที่สุดแล้วสิทธัตถะแปลว่าผู้สมปรารถนาเมื่อสมปรารถนาแล้วก็อุดมสมบูรณ์ตัว อ่าซื่อเพิ่นมันก็เข้าใจแล้วนี่ถ้าผู้ใดทำตามเล่าสิทธัตถะนี่จักว่าล่ะก็เป็นผู้เข้าถึงความสมปรารถนาเมื่อสมปรารถนาแล้วก็อุดมสมบูรณ์ตัว โคตมะแปลว่าอุดมสมบูรณ์เด้อ เออสิทธัตถะแปลว่าสมปรารถนาเด้เฮ็ดเอาตัวอยากสมปรารถนาเนาะ มีผู้ใดมาเสกหยังให้ไผเด้พระเอาบุญให้ไผบ่ได้พระเอาศีลให้ไผบ่ได้พระเอาปัญญาให้ไผบ่ได้แก้กรรมให้ไผบ่ได้เด้อนั่นแหละพวกเจ้าเคยได้ยินได้ฟังบ่แน่จังซี่ มันบ่มีได้พิธีสะเดาะเคราะห์แคะอยู่นี่แต่ข่อยด่าเอาเด้ศูนย์กว่าเก่าอีกมีเคราะห์กว่าเก่าอีก เป็นจังซั่นแต่ ส่วนมากมันมีแต่จังซั่นไปไปผูกแขนเป่าหัว เนาะ รดน้ำมูกน้ำมนต์เขาว่าเด้พูดน้ำอยู่สระโตดลงไปเอาสบู่ไปพร้อม แปรงฟันพร้อมก็ได้ จังซั่น นั่นแหละคือความงมงายไร้สาระนั่นแหละเอิ้นว่าอวิชชาคือถูกปิดบัง ปิดบังเด้นั่น พวกเฮาเข้ามาเบิ่ง คือจังเฮามีกระตุดมีของขลังมีพระธงมีพระธาตุมีพระประจำวันเกิดคือยังทุกข์อยู่นี่นะ ไหลเบิ่งดีๆเด้อทุกข์เพราะว่ารักษาสิ่งที่มีนั่นแหละเนาะ พอแห้งอยู่เด้ว่าธรรมดาเด้ ทุกข์เพราะว่าโอ้ยกูมีเหล็กไหลเสื่องไว้อยู่ว่าซั่นอย่างเขามาขาเอาเหล็กไหล สิธรรมดาบ่ จังซั่น ทุกคนตั้งใจอุทิศบุญอย่างว่านั่นแหละค่อยสิพลิกพลิกความคิดเก่าๆที่พวกเจ้าว่าทำบุญต่อสากหรือประดับดินหยังก็แล้วแต่ พวกเฮาตั้งใจว่าขอบุญนี้จงถึงแด่โลดมา จำเอาไหมเด้อจำเอาไหม ขอผลทานบุญกุศลกรรมดี ที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขณะนี้ จงถึงแด่มารดาบิดาของข้าพเจ้าญาติข้าพเจ้าเจ้ากรรมนายเวรข้าพเจ้าตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกหมู่เหล่าบรรดามีสาธุบาสำนี่เข้าใจว่าล่ะ เอาตั้งใจอุทิศเอา สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจจังสิทธิราโภนิรันตรังสัพพกัมมังภวันตุเต ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีที่ท่านทั้งหลายเหล่านี้ได้กระทำมาแล้วตั้งแต่อดีตตอนต้นจนถึงปัจจุบันณขณะนี้ ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีของท่านจงถึงแด่มารดาบิดาของท่านญาติของท่านเจ้ากรรมนายเวรของท่านตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกหมู่เหล่าบรรดามี ยะถาวาลิวหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนัสสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง อายุโทภรโททีโรวันนะโทปฏิภาณโทสุขัสสทาตามีทาวีสุขันจะปฏิภาณโท ทีคายุยะสวาโหติยัตถะยัตถูปปัชชติติภวะตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต สาธุ